อ่ะก็ได้มา อ่ะอันนี้เนาะ มานั่งพักโยมนิมนต์มานั่งพัก แล้วก็มาชมทะเลยาม อ่าสี่โมงเย็นห้าโมงแลง โอ้ music พระอาจารย์ตะ อาจารย์ตะ โอ้ music ดีขนาด <laughs> เอออันนี้เขาหาหอยนะครับ เป็นการขุดหาหอย อ่ะมีเรือ อะไรเนี่ย จามาบ่ ใจมาจามาบ่ จามาทัวร์ อย่างอ่ะ อืม อ๋อลิลิมา ลิมา อ่า แล้วตะมาทำไมวันนี้ได้มายืนชิวๆที่ชายทะเลครับ อาจารย์ตะ นะ มาดูน้ำกัน ฮะ โอ้อาจารย์ตะเออ หลวงพ่อรองกับ อาจารย์พระครูเบิ้มเจ้าเอ่ออาจารย์พระครูเบิ้มก็ได้ลงไป ศึกษาวัฒนธรรม วิถีชีวิต ของชาวเลนะ ไปอาจารย์ตะ เดินมาอ่าหลวงพ่ออยู่ นะ เป็นหาหอยหาหอยกาบหอยขาบ หอยกาบเหรอ <laughs> อืม อืม อันนี้ก็เลยบ้านเพมาใกล้เหมือนกันนะครับ อ่ะมันมีเรืออืม เป็นอ่าวเอ่อกัน เอาเขาเอาหินไปถมทะเลนะ ขุดจนเวอร์หมด ก็ มานะดูวิถีชีวิต ของชาวเล เราก็มา ยืนชม เออ โอ้โห เรือสปีดโบ๊ท <laughs> อาจารย์ <laughs> นะ ก็ได้มาชมวิถีชาวเลเนาะ หาหอยกาบ กว่าจะได้ทีละตัว ตาเขาห้องหอยหยัง เขาเรียกหอยหยัง
หอยเขียด
หอย
หอยเขียดหอยแมงน้ำปลา
เออ กว่าจะได้เต็มตะกร้า เออเอา <laughs>
หอยไม่สวยเลย
เออ หากินได้เฉพาะตอนน้ำลงเนาะ อืม
น้ำหลง
ครับ เอาไปผัดกะ เอาไปผัดกะ เอาไปผัดหรือ
ไอ้จอมสองปลา
อ๋อไปจอน้ำปลา อืม ไปดองน้ำปลานะครับดองน้ำปลาแล้วก็แกะกินเลยเนาะ อืม อ่ะ <laughs> ครับ <laughs> ก็ตอนแรกว่าจะนั่งเรือไปเกาะเสม็ดนะครับนู่นเกาะเสม็ดอยู่นู่น นะเกาะเสม็ด นู่นนะครับเกาะเสม็ดมันเห็นลางๆ พี เอ็ม สองจุดห้า มันเยอะเกิน นะเกาะเสม็ดเห็นอยู่นู่น เห็นเงาเงานู่นนะ แม่นบ่พ่อ แม่นอยู่เนาะ <laughs> อืม เกาะเสม็ดนะนั่งเรือไปอีก คนละหนึ่งร้อย ต้องไปค้างคืนเท่านั้นนะครับ วิถีชีวิตชาวเล นะก็ ครับ